สวัสดีคณะกรรมการทุกท่านครับ ผมนายสรวิชญ์ อมรชร กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนอำมาตย์พานิชนุกูลกระบี่ครับ แผนการเรียนอังกฤษไทยสังคม วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องทำไมผมถึงอยากศึกษาต่อในคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ครับ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงระดับประเทศและระดับภาคใต้ เป็นมหาวิทยาลัยที่ผมใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กๆ ว่าผมจะเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาให้ได้ และมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ยังเป็นมหาวิทยาลัยที่มีพื้นที่มากที่สุดในประเทศไทย อีกทั้งยังมีคณะครูอาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญในด้านคณะสาขาต่างๆ ผมเชื่อว่าตัวผมสามารถนำความรู้ที่ได้จากคณะครูอาจารย์เหล่านั้น มาประกอบอาชีพครูให้ได้ประสิทธิภาพมากที่สุดครับ และเหตุผลที่ผมเลือกศึกษาต่อในคณะครุศาสตร์ เพราะว่าเมื่อไม่กี่ปีก่อนมีครูคนหนึ่งที่สามารถขัดเกลานักเรียนที่ออกนอกลู่นอกทางอย่างผมให้กลับมาตั้งใจเรียนได้ ครูคนนั้นเป็นเหมือนทั้งพ่อเหมือนทั้งแม่ ที่คอยเตือนลูกน้อยให้เติบโตไปในทางที่ดีครับ หลังจากนั้นผมจึงมีความฝันว่าอยากเป็นครู เพื่อนำความรู้ที่ได้จากการศึกษามาชี้แนะให้นักเรียนประสบความสำเร็จในทางที่ดีครับ ขอบคุณครับ